สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้นะครับ มีภารกิจนะครับที่จะมาขุดสระนะครับ ตรงพื้นที่ของเรานะครับ ที่เรา ได้ตเตรียมไว้นะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับนี่มาแต่เช้าเลยครับผม ก็ยังสลึมสลืออยู่ครับเพิ่งตื่นนะครับแล้วก็ต้องรีบมาแต่เช้าเพราะต้องมารอรถแมคโครนะครับเขาบอกว่าเขาจะมาแต่เช้า แต่ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะมาถึงกี่โมงเหมือนกัน ครับเพื่อนๆขณะนี้แมคโครก็มาถึงแล้วนะครับ ลุงแกโซโล่คนเดียวเลยครับโอ้โห เห็นไหมครับข้างหน้าคนที่เป็นรถเทรลเลอร์ไม่มีคนขับนะครับแกโซโล่คนเดียวเลยครับ สุดยอดมากเลยครับ โอเคครับ ครับขณะนี้ลุงแกก็ กำลังทำ mark จุดนะครับที่จะขุดสระนะครับ ดูบรรยากาศ เอาแล้วครับเริ่มแล้วครับ หลังจากที่เราได้ใช้เวลาในการขุดสระแล้วก็ปรับพื้นที่นะครับ ใช้เวลาทั้งหมด4วันนะครับ วันนี้เราก็มาตรวจงานครับผม ตรงนี้นะครับ เอาไว้เพื่อเป็น ทางระบายน้ำ นะครับแล้วก็เอาไว้ใช้ประโยชน์ใช้สอยอื่นๆด้วย นะครับ เป็นรางระบายน้ำแล้วก็ ในเชิงของ การเติมน้ำเข้าน้ำออกจากสระใหญ่ นะครับ ที่ประยุกต์มาจากฟาร์มเฮียฟุกนะครับที่ได้ช่วยผม คิดในส่วนนี้นะครับวิธีการนำน้ำเข้าน้ำออกนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องจักร ชิ้นใหญ่นะครับ ตรงนี้ครับเฮียฟุกเป็นคนช่วยแนะนำวิธีนี้มานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พื้นที่ครับผม พื้นที่รอบๆเดี๋ยวตรงกลางเราก็ต้อง ทยอยปลูก พืชผักนานาพันธุ์กันแล้วนะครับ คลองระบายน้ำของเรานะครับ ก็คือรอบฟาร์มเลยนะครับ ตรงนู้นนะครับ ที่เป็นสระนะครับสระไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เพียงแค่ว่าต้องมีไว้เพื่อเป็นองค์ประกอบให้มันครบนะครับ มี ท้องนา มีสระ นะครับ มีต้นไม้ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆครับ มีนกครับ มีนกกาครับ น่าจะเป็นกาแหละ บินมาทักทายแต่เช้าเลย ฝั่งนี้ครับ เป็นแนวต้นสนนะครับ อย่างที่เคยได้ อัปเดตกับเพื่อนๆไปนะครับ ประตูนี้เป็นสำหรับรถบรรทุกเข้านะครับ ทุกอย่างคือเตรียมการไว้หมดแล้วครับ วางแผนไว้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำเดิมครับผมที่สูบขึ้นมาไว้รดต้นไม้นะฮะ เดี๋ยวก็แห้งครับ ไม่นานครับ ประตูยังไม่ได้ทำนะครับ ยังเป็นไม้กั้นไว้อยู่ครับผม ข้างหน้านั้นนะครับ ทางเข้าพื้นที่ครับ จะเป็นสะพานปูนเดิม ของคลองส่งน้ำข้างนอกอะฮะ ข้างๆเนี่ยมันเป็นคลองส่งน้ำนะครับเนี่ย ครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นถนนข้างๆนี้ก็ปลูกต้นไม้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ปลูกกล้วย เป็นพี่เลี้ยงด้วยนะครับ นะ เพื่อนๆเห็นกล้วยไหมครับ กล้วยด่าง เห็นไหมฮะ <laughs> หลายต้นแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม หลายต้นแล้วนะครับ เพราะวัตถุประสงค์ก็คือนั่นแหละครับ เป็นร่องระบายน้ำเข้าน้ำออกของฟาร์มนะครับ เพราะว่า พื้นที่ตรงกลางเนี่ยครับเราก็จะ ปลูกพืชนะ ตรงนี้เริ่มเป็นทางโค้งแล้วนะครับ ตรงนี้เริ่มเป็นทางโค้งแล้ว ร่องระบายน้ำเราก็จะไปจบตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสระกันนะครับ ต้นกล้วยก็เริ่มป่งแล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะเหมือนใบด่างๆนิดนึงครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันครับ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเห็นไหมฮะ ต้นเนี้ย เห็นไหมครับมันเริ่มด่างๆขาวๆ อ่ะมาดูสระกันตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับ จอดได้หลายคันอยู่ครับผมนี่สระ ขุดได้วันเดียวนี้น้ำออกแล้วนะครับ น่าจะโดนตาน้ำพอดีนะครับ น้ำนี่ใสแจ๋วเลยนะครับน้ำสวยมากเลย นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงที่ จะทำออฟฟิศกันนะครับ ตรงนี้คือทางเข้าครับทางเข้า รถใหญ่สามารถเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับที่ผมเคยเล่าอัปเดตให้เพื่อนๆฟัง ที่ว่าจะเป็นทางหลักนะครับ เนี่ยทำไปแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ทำไปแล้ว รถใหญ่เข้าได้นะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้นี่แหละที่จะทำเป็นออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศด้วยแล้วก็ เป็นบ้านด้วยนะครับ ตรงนี้แหละ นะครับได้พื้นที่เยอะพอสมควรครับตรงนี้ แล้วก็มีสระด้วยครับ ส่วนตรงโน้นนะครับก็ปลูกข้าวเหมือนเดิมครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวมาอัปเดต ให้ดูเรื่อยๆครับ แล้วก็ถ้าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว ก็อาจจะต้องเชิญเพื่อนๆแวะมาเยี่ยมมา หากันบ้างนะครับ นะ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอตัวก่อนครับผม บ๊ายบาย